โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Chicken Gamer วันนี้จะเล่นเกมนารูโตะวันนี้ผมจะมา สอน combo นะผมก็ไม่ได้ combo เก่งนะแต่ก็สามารถสอนพื้นฐานให้คุณผู้ชมได้นะโอเคก่อนอื่นเนี่ยสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะก็ เราต้องรู้พื้นฐาน combo ก่อนหนึ่ง ก็คือ เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวต่อยนี่คือตัว B อะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยต่อยเกมนี้จะมี combo อยู่3ปัจจัยนะคือ ต่อย ต่อยธรรมดาเลยต่อยไปเรื่อยเลยไม่ต้องกดอะไรแล้วผม มันจะเป็นท่านี้นะผมแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะเราก็กดต่อยไปเรื่อย นี่ปล่อยไปแล้วผมก็ต่อยไปเลยมันจะเป็น image ของมันนะ emote เลย นี่อันนี้คือการต่อยปกตินะครับผมไม่มีกดท่าอะไรเลย ส่วน combo ที่2ให้เรากดต่อยครับผมแล้วก็ให้เลื่อน อนาล็อกขึ้นคือตัวเดินเนี่ยเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมจะขึ้นปุ่มให้ดูแล้วกันนะ ก็ให้เราเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับผมมันจะเดินเนี่ยถ้าเราต่อยก็กดแค่กดเลื่อนขึ้น กดค้างไว้แล้วผมแล้วก็ต่อยมันจะเป็นการ combo กลางอากาศเห็นปะ มันก็จะคนละท่าต่อไปก็การลงครับผมเนี่ยลงก็อย่างเงี้ยเนี่ย ก็เป็นปุ่มเดินแหละเราแค่กดลากลงแล้วกดตัว B ครับผมต่อยปุ๊บกดลงเลยกดลงยะค้างเลยนะผม นี่ เห็นไหม คุณผู้ชมจะเห็นว่าท่ามันแตกต่างใช่ปะ เห็นไหมเราก็ ลองฝึกไปก่อนนะผมขึ้นลงขึ้นลงแต่จริง damage ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่ได้มีอะไรแบบว่าแรงขึ้นนะแค่แบบมันเปลี่ยนท่าให้เราดูมีลูกเล่นนะ เดี๋ยวครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ประมาณนี้เนาะ อย่างต่อมา ตัวละครแต่ละตัวจะมีพลังไม่เหมือนกันในเรื่องจักระอย่างเช่นนาโตะจะมี passive เนี้ยผมเนี่ยเดินถอย แป๊บนึงไม่ค่อยติด เดินไปหน้าถอยไปหลังประมาณนี้ครับผมถ้าตัวละครอยู่ฝั่งนี้หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังกดตัว B นึบ หน้าหลัง แต่นาโตะนี่มีนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนึงนะ ไม่ติดนะผมติดยากนิดนึง ถ้าปล่อยปกติเราจะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวนึง นี่คือการต่อยปกติของเรานะครับผม แต่ถ้าเราใช้ท่านี้มันจะเป็นอย่างนี้รอแป๊บ ขอระยะนี้กัน หน้าหลัง เฮียไม่ติด แม่เฮียไม่ติดอีก ปึ๊บเอ้ยหรือว่าโตล่างนี้ไม่มีวะ นี่นะ ถอยหลังปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เอาเป็นว่าน่าจะไม่ใช่ตัวนี้แหละโอเคขออภัยด้วยนะ <laughs> โอเคมาสอนเล่นจักระเลยแล้วกันเนาะ จักระเราจะกดได้2แบบคนกดครั้งนึงจะเป็นอย่างนี้ครั้งที่2จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยสีมันจะดูกว้างๆนะโอเค จักระถ้าเราสามารถใช้ได้2แบบนะคุณผู้ชม1กดจักระครั้งเดียวกดตัว B คือการโจมตีเลยครับผม จะเป็นอย่างนี้เลย ส่วนอีกแบบคือกด Y ครั้งเดียวปุ๊บกด B ค้าง มันจะเป็นการชาร์จ นี่ประมาณนี้ความแรงก็จะแรงด้วยนะ แต่บอกก่อนว่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันคุณผู้ชมไปศึกษาเองแต่คอมโบคร่าวๆจะประมาณนี้ ส่วนอีกแบบคือกด2ครั้งครับผม1 2กดตัว B นี่ แล้วก็จะเป็นท่าของนารูโตะนะแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะบอกก่อนบางตัวใกล้บางตัวไกลนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะว่าเรื่องคอมโบแบบว่าชุดเดียวน่าจะหายได้เลยนะ โอเค ก็คุณผู้ชมสังเกตซาสึเกะกับมินาโตะป่ะ L B R B อ่ะก็คือการสลับอย่างเงี้ยผม คือการใช้ ผมเรียกไม่ถูกว่ะเดี๋ยวว่าจะขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะว่าเป็นตัวไหน โอเคอย่างต่อมาเนี่ย ผมจะสอนคอมโบนะคุณผู้ชม เห็นหลอดฟ้าป่ะเห็นป่ะที่มันเป็นรูปนั้นอ่ะเห็นป่ะที่มันรีอ่ะถ้าปกติเรากด RB ไปเลยเนี่ยมันจะเป็นการปล่อย ไปช่วยเห็นป่ะแล้วก็จะรีใหม่ เราก็จะไม่สามารถคอมโบได้ผมแล้วก็ต้องรอมัน ให้มาถึงหลอดฟ้าแล้วก็เป็นหลอดเต็มหลอดฟ้าคือครึ่งหลอดมันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นป่ะ นี่หลอดฟ้าเราจะสามารถเรียกพวกอย่างนี้ได้นะ มันก็จะลด ซึ่งไอ้หลอดนี้สิ่งที่สำคัญคือมันจะเป็นการคอมโบต่อเนื่องครับผมโอเคผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะ หนึ่ง พอใกล้จบคอมโบเห็นนะคุณผู้ชมต้องนับคอมโบเองนะว่าอย่าให้มันถึงท่า emote เมื่อกี้พอใกล้จะถึงปุ๊บคุณผู้ชมเปลี่ยนตัวมันจะกลายเป็นอย่างนี้ แป๊บนึงนะ รอมินาโตะเต็มก่อน เปลี่ยนนะผม เปลี่ยนเห็นนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจักระ จบ แต่ได้บอกว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับผมอันนี้ผมเอาให้ดูคร่าวๆนะ ถ้าศัตรูไม้หมดเนี่ยเราใช้คอมโบเนี่ยแทบ 100% เลยนะหายไปหลอดใหญ่แน่ๆเห็นปะถ้าเขาไม่มีไม้ด้วยเรายิ่งจบได้ง่ายแล้วผมต่อมา ท่าที่เป็นท่าประจำเลยนะผม Y พุ่งเห็นนะ Y พุ่ง Y X เอ้ย Y A Y ครั้งหนึ่งแล้ว A หรือไม่ก็ Y สองครั้งแล้วก็ไปเลย มีข้าวกันเดี๋ยวจะกดค้างก็ได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับผมเปลืองจักระด้วยเสียเวลาด้วย แล้วก็ถ้าเราอยู่นิ่งเนี่ยเรากด A แบบช้าๆแล้ว A ปุ๊บเราเป็นการหลบสามารถหลบท่าไม่ตายได้ หลบเยอะหลบได้ดีมากถ้าเราเดินหน่อยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมถ้าเรากดเบิ้ลๆจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เราต้องค่อยๆกดครับผมเนี่ยเราต้องค่อยๆกด เนี่ยมันก็จะเป็นการพุ่งครับผมนี่มา คอมโบโชว์แล้วกัน ปุ๊บ ไปเนี่ยยาวอยู่แล้วผม แล้วก็จบที่ซาสึเกะ ยาวผมบอกเลย คุณผู้ชมจำไปแค่นี้พอส่วนที่เหลือไปปรับปรุงเอาไปใช้เอาเองมันมีเทคนิคที่มากกว่านี้แต่ผมก็ยังเข้าไม่ถึงนะแต่หลักๆเลยนี่ combo ชุดเดียวแน่นอนเป็น standard ที่เขาน่าจะรู้กันนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช่ผู้เล่นที่เก่งมากนะแต่ก็พอเล่นเป็นอยู่นะผม อันนี้ผมใช้แนะนำว่าไอ้ combo รัวๆนี่นะ ไว้ตอนที่ศัตรูไม่มีไม้นะเห็นไม้นะไอ้หลอดส้มๆมา4หลอดอะถ้ามันไม่มีผมการันตีเลยว่าโอกาสที่มันจะตายสูงมากก็แนะนำวิธีเล่นก็คือให้เราพยายามอย่ากดไม้ให้เขาใช้ไม้มากที่สุดนะผม ใครใช้ไม้หมดก่อนก็คนนั้นแหละที่จะเป็นคนเสียเปรียบนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองไปยกตัวอย่างในการเล่นดูแล้วกันไปกัน นะเขา อันนี้บอกเป็นกับบอทนะครับผมแต่เป็นบอทระดับยากนะครับผม ปึ๊บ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 แล้ว combo ไปครับผม ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ มันไม่ยอมใช้ไม้หรอกคุณผู้ชม เขาใช้ไม้ไปหนึ่งแล้วผม ปึ๊บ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  เรียบร้อย combo ไป ถ้าเขาใช้ไม้เราก็สามารถใช้มินาโตะในการ dash เห็นปะ เนี่ย อันนี้คือพลาดเลยเห็นปะ เราสามารถใช้เพื่อนเราเนี่ยในการพุ่งไปต่อยต่อได้นะถ้าอีกฝ่าย dash คือใช้ไม้อะใช้ไม้เมื่อไหร่เนี่ยคือเราสามารถกดสวนได้เลยแค่กดได้มันถูกจังหวะพอ ถ้าเกิดว่าเราจะได้เปรียบนะผมไม้จะขึ้นก็ต่อเมื่อเราโดนโจมตีไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วก็รอไปครับผมค่อยๆเล่นนะผม เนี่ยเราก็แดดบางครับผม เนี่ยเห็นไหมพอเขาใช้ไม้เราก็กดต่อ อ้าวไม้เขาหมดครับผมนี่ก็ขโมยยาวดิครับผม เนี่ยขโมยยาวเลย ปึ๊บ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 เห็นไหมขโมยยาวเลยเลือดผมแทบไม่ลดเลยเห็นปะ แต่ก็บอกอยู่ไปกับบอทนะคนจะโหดกว่านี้นะแต่ standard ประมาณนี้แหละ เนี่ยกดแล้วตีใส่ได้เลยครับผม รอจังหวะแล้วกดไปเลย combo นี่ใช้ได้หลายตัวละครที่จริงใช้ได้ทุกตัวแหละอยู่ที่เราศึกษาตัวละครด้วยว่า skill ของตัวนั้นนะมันประมาณไหน เนี่ยเราก็ชาร์จจักระไปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอครับผม รอปึ๊บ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  ไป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  เทม เรียบร้อยอ้าวไม้ฝ่ายเขาหมดก็โดนดิครับ โดนยาวยาวยาว ไม้มันรีมก็โดนต่อบล็อกครับผม ปึ๊บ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 ยาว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  กด ulti ใส่ เรียบร้อยคุณผู้ชม ประมาณนี้นะ คร่าวๆไม่ได้ยากบอกเลยว่าไม่ได้ยากแต่ค่อยๆฝึกครับผม อย่างน้อยเกมนารูโตะเนี่ยก็ง่ายกว่า Mortal Kombat X เยอะ ไอเกมนี้นั้นปล่อยมันอย่าไปเล่นมันแม่งโคตรยาก combo แล้วจะประมาณนี้ครับผมก็จะเป็น combo rank S นะ นี่ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันมาตาที่2อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนตัวนะเดี๋ยวว่าหาว่าเล่นแต่นารูโตะแล้วเราเปลี่ยน combo ตัวอื่นบ้างโอ๊ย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  combo ค่อยเล่นไปครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้ combo มากอะ โอ้โหชิบหาย โดนแม่งเคาน์เตอร์ครับผม โอ้ย ปั๊บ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 อ้าว dash ใส่อะเอาเยอะ โอเค โอ้โหเคาน์เตอร์ อ้าว โอเคเอาตัวช่วยไปครับผม บล็อก โอ้ บอกตัวนี้มันลายเว้ย โอเค combo ยาวครับผมอ้าวโดนนะโดนนะ ปั้ม จิ้มยาวครับผม มัด64ฝ่ามือ ไม้อีกฝ่ายหมดด้วย นี่ก็ยัดได้เลยครับผม น่าจบแล้วครับผมโดนละโดนยาวแล้วโดนยาวแล้ว ไม้หมดก็จบแล้วผมเห็นปะไม้หมดก็ต่อยได้ยาวครับและเป็นเนจิด้วย ปั๊บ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  โอเค ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ skill play แล้วนะไอ combo ที่ผมบอกเนี่ยมันไว้สำหรับ ใช้ตอนที่ศัตรูไม้ไม่มีหรือว่าบังคับให้อีกฝ่ายใช้ไม้เพราะมันสามารถใช้ได้หลายแบบว่ากรณีนะครับผมที่เหลือเราก็ต้องศึกษานะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค บล็อกไปครับผม สวนสวน ไปปั๊บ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  อ้าวเขาเหลือไม้เดียวแล้วผม เห็นไหม คอมโบยาวเลยคุณผู้ชม ผมจะไม่ใช้ไม้นะผมปล่อยไปเลย โอกาสที่พลาดเราจะสูงนะ โอเค ถ้าโดนชนรอบนี้น่าตายแล้วเจตายครับผม แน่ประมาณนี้ ทำไมเขาไม่มีคือ ชนโดนเมื่อไหร่คือตายได้เลยอ่ะ ก็คอมโบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ มีข้อสงสัยอะไรก็บอกกันได้นะครับผมหรือมีคำแนะนำหรืออะไรก็บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายอยากให้พี่บีบอกเด้อหรืออยากรู้อะไรก็พิมพ์มาเดี๋ยวผมตอบให้ ไปละ